ยกกาเป็นร้อย
อ๋อสวัสดีครับ พบกับผมปินานเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับ วันนี้ มาปะไซเฟิล โลกาครับ นี่กุเตียมีกันนาวานแห้งวานต้ม อันนี้นานี่เจ้าของนาเปิ่นจะปลูกนะครับ เออทุกละมาเดียวมันหมีนะนาปลูกนะ อันนี้ เปิ่นโลกานะครับ เดี๋ยวจะได้สอบถาม อันนี้เป็นโลกาฮับจ้างนะครับ ฮับจ้างเป็น ร้อยนะครับ ร้อยละกี่บาทท่านอส นี่อสนะครับนี่ นะครับท่านอส อยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ พอดี
ร้อยละ5 บาท
เอาร้อยละ5 บาทแล้วครับแหละ
150 บาท
ร้อยละ50 บาท100 มัด50 บาท เจ๊ก็ครับ นี่ท่านอสนะครับ เป็นอสนะครับทำงานรับราชการ แต่ว่า เป็นออกเวรนะครับไม่ได้เข้าเวรกลับมารับจ้างทั่วไป
เนี่ยตำรวจคุณนายกับมา
นั่น <laughs> ไม่อยากจะโอ้เลยนะ นั่นเมียคุณนายโอ้ยเมียอย่าก็คุณนายตำรวจนะครับนั่น เปิดกลับมารับจ้างนะครับ เอานี่เป็นมือรับจ้างก็ว่าได้เนาะมือรับจ้างลกกา เดี๋ยวผมถามก่อน นะครับผมลงไปมาได้นะครับ มันมาได้เสียโกกเสียโกกมา นะครับ อันนี้ นี่ครับนี่
วันนี้หยุดเลี้ยงวัวมาดกกาเป็นร้อยนะคะ
อ๋อนั่น เจ้าของนายห้อยกับหมา
นายห้อยกับหมา บอกมาแล้วเนาะ
ครับ
งานอิสระอีกอะ
นะครับนี่กล้าได้1 เดือนพอดีเนาะนะเจ้าของนาไอ้ปุ้นครับนะ นั่นปอเลี้ยงอย่าปุ้นครับนั่นปอเลี้ยงนั่นนะครับนั่น ปอเลี้ยง ชูก้าพอละมัดขนาดไหน
อันนี้กำใหญ่หน่อย
ตอนไหนก็มัดตอนไหนก็
มัดละ
บาทเกิงมัดละบาทเกิงครับนี่ครับ
บาท
มัดละบาทเกิง
ต่อไปเลย
แต่เอา ใครต้องการทีมงานโลกาเหมานะครับ มัดบาท50เนี่ยเนาะ
บาท50
บาท50นะครับนี่ ครับ รับ ทั่วราชอาณาจักรเนาะ ไก่ใกล้ไปหมดนะครับ
มันถูกอย่าไปลบเลยเจ๊งไหมมันเลย
ไก่ใกล้ไปหมด
เดี๋ยวจะป๋าไปลบเจ๊งไหมมันทีมนี่นะ
ทีมงานนี่มี6 คนนะครับที่มาวันนี้นะครับ บ่ฮ้อนครับเพราะว่ามีจ้องส่วนตัว <laughs> มีจ้องส่วนตัวนะครับ
บ่กลัวเดินออกบ่กลัว
ครับ
กลัวแต่ป้าพาบ่กลัวบ่ได้สาบาน
นี่ครับ กาเขา ผมลงมาได้ครับมันเป็นคิปเปอร์
ระวังไอ้นั่งฮะนะเตะไปปุ๊บ
มาใจกล้า นี่ครับ
ได้ยังน้องเขากำลังเขากล้องอะนะ สู้สู้ สู้เพื่อลูก ขนาดแก้วหลุดดากยังมาเก็บเลย
ห่างอะไร
ฟังไว้ฟัง
<laughs> นะครับ
สู้สู้ชีวิตนี้สู้
ให้นาเดียวเองอะ
ใช่นะเดี๋ยวเนี่ย
โอ้กับเด็กก็แล้วกันนะไปถึงตอนโห้
โอ ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงอะ
สู้สู้
นี่ครับหับมือ รับจ้างถอนก้านะครับ รับจ้างปลูกด้วยเหรอ
ได้
รับจ้างปลูกด้วยนะครับ
วันละ300
อ้าวมาได้เหมากะ
อ๋อเหมากะเหมา
มาหัวก็เที่ยวเหมาอ่ะปลูก
เหมา
จะได้
แล้วคัน บอกว่าสอนยางครับจ้างเหมาเลย เหมาอยู่เจ้า
อ๋อถึงรับจ้างเหมาแล้วรับจ้างรายวันนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ครับ
ต้นออกแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนเดินห้องตีจะนะครับเดี๋ยวก่อน
ถ่ายต้นมาไป
เอาตีได้เลยตีได้เลย
เข้าไปของตา
ครับเหลี่ยมน้อยเดียว จะแล้วละเหลี่ยม มาถึง30 เมตรครับ นี่ครับ นี่ก้านะครับถอนลกแล้วก็จะเป็นมัดเป็นมัด นะครับ นี่ใกล้จะแล้วแล้วเพิ่งก็ตอนเดียวเมี่ยน นะครับ ป้นเจ้าของนาเอาคูปตาสีส้มมาเติกนาแล้วครับปูนผูกอะ มันเฮกอะอ๋อเติกไว้วันหนึ่ง อ๋อ คูปตาสีส้มครับ3กันลวด นี่จะได้นับตังค์แล้วครับ มัดละบาท50ไกลละ เดี๋ยวน้อยเดียวดีนะมันห่อนนะวันนี้เนาะ ดีมันห่อนนะวันนี้เนาะ
ห่อนอยู่แต่อดเอา
แขนกาวันนี้หลังบ่ห่อนเนาะ ฝนมันฝนจะตก นี่ครับ ของไผ่ของมันนะครับนี่ครับ <laughs> หา เข้าใกล้กับมาได้ดอก
เข้าใกล้มาได้ระวังรถเปิ้ลนะ
จมนะจ้ามัดไง ห้ามจมนะ ห้ามว่า ห้ามว่าควายดกกล้านะ
ปูนกับอีส้มครับ สามกันลวด ปันนา วันพูกเปิ้นจะลง เปิ้นจะดำนะครับ เปิ้นจะปลูกละ อันนี้กล้าฮับจ้างครับ จะเมี้ยนแล้วเนาะ ก็นึกว่าจะพักกิ๋นข้าวตอนแล้วกา
เออ เอากิ๋นแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ บ่แล้ว บ่กิ๋นข้าวตอนเนาะ
แล้วบ่กิ๋นละ ก็จะปันอีกแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ ไปตางใดวะนี่ ฮะ นาดไปตางใดวะนี่ ลกง่ายก่อ
แต่ว่าง่ายก็บ่ง่าย เขายากอยู่ เอาแฮงตุ๊บแฮงต๋ำนะ บ่แฮงตุ๊บแฮงต๋ำบ่ได้เงินล่ะ
<laughs>
อ้าว เอาอีกแล้ว แฮงก็จะหมดติ๊กลำนี้เนี่ย
ก็นึกว่าย่างกิ๋นข้าวตอนว่าจะเอาแล้วก่อนตอนเดียวเนี่ย เออ เออ แล้วก่อนตอนน่ะ กิ๋นแล้วก่อนกิ๋นข้าวตอน ครับ นั่นก็สีส้มครับ กุปต้า สามกันลวดเติกนะ ครับ กาละ 1 บาท เอ้ย 1 บาท 50 ครับ เดี๋ยวเปิ้นถ้าเสร็จแล้วเปิ้นจะนับครับว่าได้กี่มัด มัดก็ฮับสตางค์เลย ฮะ อ๋อ นะครับ นี่เปิ้นบอก <laughs> อันนี้เดี๋ยวเปิ้นก็จะนับเป๋นมัดเป๋นมัด แล้วก็คิดเป๋นสตางค์ครับ นะครับ
อะไรมันก็ใช้แรงไปหมด
แม่เลี้ยงแห่มาจ่ายสตางค์แล้ว แม่เลี้ยงแห่มาจ่ายสตางค์ละ แม่เลี้ยงเจ้าของนา
นี่ยุคโบราณนี่ฮักนี่
เออ ใช่
ครับ สมัยใหม่เจ๊เขียว
มันไปตอนไปทางไหนก็ แล้ว ไปปลูกนาต่อกะ อ๋อ
เขาว่านะ
อันนั้นแม่เลี้ยงแห่มาจ่ายสตางค์แล้วครับ นะครับ แม่เลี้ยงจะมาจ่ายสตางค์กะ อะหยังก็ กะกล้า ผมพ่อ อันนี้แม่เลี้ยงมาจ่ายสตางค์กะกล้าแล้วครับ มาละ แต่เจ๊ามาจ้ะ กะกั้นพางมานึกว่าเปิ้นจะกิ๋นข้าวไรกะ ว่าเปิ้นเอาแล้วก่อน
มาห้องเจ้าแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน ลูกหน้าคุณโยมเว้ย
เอาครับ นี่ก็มาผ่อเปิ้นลกกล้าฮับจ้างนะครับ มัดละบาท 50 ครับ นี่ก็ใกล้จะแล้วละนะครับ ฮะ บาท 50 จ้ะกะ ว่าไปเลยอะ เปิ้นก็ซัวโบ๊ะเลยอะ มัด 50 ตังค์นี่ เออ มัดบาท 50 ตังค์นะครับ เดี๋ยวก็นับ นับ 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 แล้วก็ไปคิดเป๋นสตางค์นะครับ นี่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อกับบ่าวเฒ่าคนบ้านๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ